มาค่อยๆประคองมา
เออค่อยๆล้างค่ะแหละเออ
ค่อยๆประคองมา
ตอนนี้นะคะ ทุกคน <laughs> กำลัง
เอาอัน
ขยับเตานะคะเพราะว่า
นั่นว่าเนี่ย เตาเอาเนี่ยกัน
ช่าง
ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นว่าเนี่ย
ช่างมาให้ก๋วยเตี๋ยวนะ
ครับผมเตามีใบเดียวในโลกยาย
เออหม้อก๋วยเตี๋ยว
แมน แมนไปจนได้โล
มีใบเดียวในโลกครับผม
เออช่างเอาเตามาส่งนะคะ สั่งทำช่างก็เอาไม่ถูกก็ไม่แพงนะคะสามร้อยนะคะ
เออไปนี่ละ
อันนั้นเหล็กอย่างดีนะนั่นไอ้ถังมันน่ะเหล็กอย่างดีเลยนะถังเหล็กเลยนะนั่นแข็งแรงมาก
โอ้หม้อก๋วยเตี๋ยวเพิ่นว่าเนี่ย
อย่างไรยายต้องเปิดร้านไปก๋วยเตี๋ยว เนี่ย
เออ
เอาเอาไปเลยเบาใบนี่
โอ
เอามามาวางมาวางด้วยกัน
้
ต้องเป็นหม้อใหญ่ อันนี้หม้อเล็กยายอันอันเล็กเอามาเอามาสิ
นะ
<laughs> ทำก็เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยว
ใส่ไม่ได้
เหมือนยายบีเนาะยายบีอีนั่นนะ
เออมันมัน
ยายบีขายก๋วยเตี๋ยวจริงเหมาะเลย
ของก๋วยเตี๋ยว
ไม่เรามาวัดเผื่อเราจะจะจะทำหม้อใหญ่หม้ออะไรไปวัดไปอะไรเงี้ยเราทำได้ไหนอยู่ไหนล่ะ มันหนักหรือเปล่า
ได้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 โอ้ย
เสียวหยัง
โอ้ยไปเอาแม่ไปเอาแม่
บ่เป็นหยังครับยาย
หามค่อยๆหามเอาสองคนสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเองครับคุณยาย
เอาเอายก
สองคน
โอ้ยมันหนักมันจะกินแรงไหมบอกบอกคุณยาย
ไม่เป็นไรให้แกเอาหามลองดูสิ
เดี๋ยวเกิดไม่สบายมันยากเลย เดี๋ยวเอาไปอย่างเงี้ยใจเย็นๆไม่ได้รีบไปไหนนี่ เนี่ย
อ่ะมันหนักแค่
มันเป็นปูนอยู่
กระทะไงจังสิได้
กะนี่
เอาหมอน เอาหมอนหนึ่งลงหลุมหัวพะนะ
กระทะนี่ได้วัตถุขนาดครับ
เอาถวายพระวัดก็ได้นะ ถ้าจะถวายอะเอาไว้หนึ่งใบเอาห่วงแล้วหวยไว้ห่วยพะนะ
ไว้
<laughs> ว่าจะถวายได้ปะเนี่ย
ว่าไปดอก
นั่นอืม จากเหล็กนั่นเนี่ยนะสิอืมโอเค
เอาไว้ข้างไหนนี่บอก
เอาไว้ทางกันรู้สึกเอาออกมาซะก่อนเขาเสร็จทำงานนี่นี่อะไร
เออเอาไว้ตรงนี้เนาะไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ
เอาไว้ซะก่อน
ไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ
เออเอาไว้ซะก่อนนะมองมองมัน
เอาไว้สักกัน
เกิดมานี่ยังไม่ได้ ไอเตาแข็งแรงขนาดนี้นะยายเมงนะเกิดมาแปดแปดสิบปี้เนี่ย
โอ
ครั้งแรกนะเนี่ย
ผมก็เพิ่งเคยเห็นบอกตอนเคยเห็นตอนที่ทำเสร็จนี่แหละ
แข็งแรงให้เราแต่ว่ามันถังเฮ็ดใส่หม้อน้อยบ่ได้
อืมอ่ะ
โอ้ย ถ้าเป็นอย่างนี้นี่ได้เนี่ยได้ฟืนเลยสบายเลย
อืม
เออ
ได้ฟืน
แต่แต่จะไม่มีหม้อเล็กใช่ไหมไม่ไม่ไม่มีเตาเล็กใช่ไหมยัง
ไม่มี
อืมไม่ได้ทำ
เดี๋ยวเสียเอา
เตาเล็กอะพอดีให้พี่ชายไปเลยไม่เอามาไปที่ทำเสร็จอะ
อ๋ออ๋อ ยังโอเคโอเค
แม่แม่เอา เอาอันนี่ตั้ง
คือแกชอบแต่แกอยากใช้
แต่
เล็ก
ใช้ได้ เดี๋ยวจะทำเหล็กไอ้
ว่า แต่ว่ามีอยู่บ่เหล็กก็ได้แต่ว่า
ๆไม่ไม่ ไม่ทำทำทำเหล็ก
แม่ซื้อนั่นไว้อยู่ เดี๋ยวเอามาใส่เบิ่ง
อ๋อมันนี่จะมีขอบนี่
เออเออเดี๋ยว
ให้เล็กไปนี่ก็ตั้งได้ ตั้งได้ทุกขนาด
อืมใช่ใช่
แม่แม่ซื้ออัน
แต่บังเอิญยังไม่ได้ทำมาให้ไง
ซื้ออะไรยาย
แม่ซื้อจังซี่
ไหนอะ
นี่ซื้อซื้อเช่าเอามาใช้จังซี่ได้ข้างได้ไม่หู
อ๋อเออเออใช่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 นั่น
อืม
เออ
แหละ ไอ้เขาเอากระตูกระทะเก่ามาตัดออก
เออ
เดี๋ยว
ก็ใช้ได้ใช่ใช่ง่ายเลยง่ายเลย
อ๋อตูดกระทะเอาตูด
เออ
ใช่ตูดกระทะเก่าที่มันรั่วน่ะเรามาตัดตูดออก
กระทะ สบายเลยอืม อันนี้เป็นเหล็กเลยนะยายเนี่ยถังเหล็กกันนะถังเหล็ก้เก่าคนนะ
โอ เหล็กกันแล้ว
อืมถังเหล็กเก่า
บ่บ่ต้องห่วงว่าคนสิยกไป
นี่แม่
ยก
แต่ว่า
เอ้
บ่ได้
แต่ว่าไม่
ย
แต่ว่าไอ้อะไรนะ ไม่ให้โดนเลยนะ
น้ำไม่เวลาเวลาเฮาเตาห่อนๆนะเตายังกระสร้างขั้นห่อนๆน่ะเป็นน้ำน้ำเย็นไปลาดปุ๊บก็แตกตรงใหญ่เนาะแต่ตัวเนี้ยถึงจะแตกงั้นก็อยู่ในเบ้ามันอยู่
อืม
เออ
แต่ถ้าอย่างนั้นเห็นไหมถ้าแตกแล้วก็แตกเลยอย่างนั้น
อืม
แตกแล้วก็จะเบียดกัน
อันนั้นแมวมาจากวัดน่ะ
ค่ะ สวยอยู่ขอบคุณค่ะ
ไอ้
อืม มีเงินบ่ให้เพิ่นแน่ให้เพิ่นไว้ก่อน
โอ้ย
อืม
เอาถ้ามีกะยุปุ่นละ
ใจเย็นๆ
อืม เดี๋ยวจะให้เพิ่น
ใจเย็นๆ
เออใจเย็นเย็นๆ
เพิ่น เออใจเย็นๆเดี๋ยวพูดถึงกันแหละโอเค
ใจเย็นๆ
ขอบคุณค่ะ
อันละสามร้อยตี
ผมคิดอันเดียวย่าย
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเขานะ
คือหนึ่งแถมหนึ่งคือผมสั่งใบนี่ผมเฮ็ดแล้วผมก็มันหนีแล้วผมก็เฮ็ดใบนี่ให้อีกก็เลยเฮ็ดแถมมา
โอ้ เจ้าของเฮ็ดเอาเอง
เฮ็ดเองครับ
โอ
เฮ็ดเองเฮ็ดเองปั้นเอง
้ โอ
เออ้
เนี่ย
น้องอ่านมึงนะ
ป้ายยายชุ่มไหม
อ่าน
ป้าย
เออ
อ่านมึงนะอ่านมึงให้เรา
เอ่อ พ่อบัญชานนท์ลือชานี่ครับ
เออ เออ เนี่ย เออ
อ่านอ่าน
เออ
ยังมีป้ายบ้านอีก
ท่านมาได้ดอกน้ำกันน่ะ
อืม
เออมันโตหน่อยมันโตหน่อย
นกซ้าย
อยู่อยู่ถาดบ่ทันได้มีซื้อ
คุณยายเป็นบ้านมาเลย อืม
ถาดบ้านโคกมีบ่หมดทุกคน
มีด้วย
เพิ่นว่ามันมันมีแหละมันเพิ่นอยากได้อะมัน อยู่ได้เป็นร้อยปีนะคุณยายขั้นคนบ่ไปถูกกิน
มีแล้วมีชื่อพระยีจันนนท์เลยซาอยู่หันแล้วเฮ็ดใช่ไหมล่ะ
บ่แม่นเฮ็ดบ่แม่นเฮ็ดอันคนหลังๆมีมีสองซื้อสามซื้อบ่ครบเฮ็ดเพิ่มป้าป้ามีแม่มีท่านได้เฮ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาป้ายอันนี้มาให้
เอา ดูเพิ่นอยู่พูน
ลูกเพิ่นนั่นล่ะอยู่หั่นน่ะเอ่อเพิ่นเฮ็ดมันเขียนบ่หมดทุกคน
โอ้นี่
ของย่าเด้นี่
โอ้ได้ใช้พ้นแล้วว่าได้ไปต้องเพิ่นมา
เออ